แนท อนิพรณ์ เฉลิมบูรณะวงศ์ สาวน้อยจากรั้วแม่โดมคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ เธอพยายามพัฒนาตนเองเพื่อเริ่มก้าวแรกในวงการนางแบบ และเข้าร่วมประกวดจนได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2015
ตื่นเช้ามาหน้าที่ที่หนูต้องทำตอนอยู่ลำปางก็คือเก็บผ้ากวาดบ้านถูบ้านไปโบสถ์เพื่อแบบไปฟังเขาร้องเพลงแต่ว่าหนูเป็นชาวพุทธนะคะแต่ว่าที่โบสถ์จะมีเปียโนมีคุณครูสอนร้องเพลงแล้วก็เพื่อนก็จะไปเล่นกีตาร์
ก็อันนี้เป็นเพื่อนที่ถือว่าก็สนิทที่สุดในช่วงชั้นของม.ปลายนะคะชื่ออิดค่ะแล้วก็อันนี้เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะที่พวกเราก็เล่นวงดนตรีด้วยกันนะคะซึ่งนั้นก็ร้องเพี้ยนตลอด
เขินอ่ะ <laughs> ได้หนูร้องเพลงให้ฟังก็ได้แต่หนูเสียงไม่พอนะคะแต่ว่าหนูชอบร้องเพลงร้องเลยนะคะเขินจัง ฉันเพิ่งรู้ว่ารักเธอ ฉันเพิ่งรู้เมื่อได้ค้นหัวใจ มีเธออยู่แล้วมาตั้งนานเพลอคิดถึงเธอทุกที อารมณ์ดีเมื่อเธอยิ้มให้กัน เพราะเธอเท่านั้น เพิ่งรู้ว่าฉัน รักเธอ หนูมีความสุขที่หนูได้ร้องเพลงแล้วก็อยากให้คนฟังมีความสุขกับหนูด้วย
เห็นเธอน่ารักสดใสแบบนี้ แต่ใครจะรู้ว่าเธอเองก็มีมุมขยันและสู้ชีวิตเอามากๆ เพราะจุดเริ่มต้นการตามหาความฝันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ
เข้ามาอยู่ในกรุงเทพใหม่ๆใช่ไหมคะมันไม่ได้เหมือนในละครที่แบบว่าอุ้ยมีแมวมองไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราโอกาสเราแบบไม่ได้โชคดีขนาดนั้นนะคะหนูก็แบบติดต่อทางป้าตือไปอย่างเงี้ยค่ะก็รอจนกว่าแบบ ผู้ช่วยป้าตือเขาจะแบบโอเคเอาเราเลือกเราทำงาน ตอนนั้นแม่หนูขายเสื้อผ้าที่ตลาดแห่งหนึ่งแล้วหนูก็เป็นคนที่ไม่อยู่กับที่เดินสำรวจรอบตลาดว่าอะไรขายดีที่สุดหนูก็ไปสะดุดที่หมูทอดเจ้าหนึ่งเป็นร้านเล็กๆร้านเดียวแต่ว่าคนมุงเยอะมากแล้วหนูก็เข้าไปหนูก็ต่อคิวเพื่อจะต้องไปถึงตัวเจ้าของคนที่ขายให้ได้หนูก็ไปซื้อมาชิมก่อนวันแรกชิมอร่อยจากนั้นมาหนูก็ไปต่อคิวอีกหนูก็ไปทุกวันเพื่อที่ให้เขาจำหน้าหนูได้ค่ะเหมือนเขาก็รู้แหละว่าเหมือนว่าหนูต้องการอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกถ้าหนูได้ขายเงี้ยหนูคงจะขายดีเหมือนพี่แต่หนูไม่ได้ขายแถวนี้นะหนูก็คงขายแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วพี่เขาก็ใจดีมากเลยค่ะพี่เขาก็ บอกว่าพี่จะให้ซื้อหมูเป็นกิโลไปทอดขายโหหนูดีใจมากแล้วหนูกลับมาบอกแม่แล้วแม่ถามว่าอายุแค่นี้เอาจริงจะทอดหมูเหรอ ตอนนั้นน่ะด้วยความที่เราเป็นเด็กเรา มองว่าทอดหมูมันไม่ยากเลยนะคะแต่ใครจะไปรู้มันเกิดเรื่องราวแบบสุดๆเลยค่ะ หนูตั้งกระทะใส่น้ำมันเสร็จน้ำมันยังไม่เดือดหนูก็ใส่หมูลงไปแล้วหนูก็แบบนานมากกว่า น้ำมันจะเดือดแล้วหมูก็ยังไม่สุกพอเราเอาออกมาเสร็จหมูแบบแข็งมากเลยค่ะกินไม่ได้หนูแทบจะร้องไห้คือหนูมันตอนนั้นมันแทบจะร้องไห้จริงๆแล้วมีลูกค้ามาซื้ออย่างเงี้ยค่ะโชคดีคือตอนนั้นกระทะและน้ำมันเดือดร้อนหนูก็หมูลงแล้วเสร็จแล้วก็ทอดทอดทอดแป๊บเดียวหนูเห็นมันสุกแล้วหนูก็เอาขึ้นมาแล้วหนูก็ชิมโหเหมือนที่เขาทำเดียเลยค่ะแล้วก็จะมีหมูที่เสียอยู่เยอะเยอะเยอะอยู่เหมือนกัน มันทำให้หนูแบบ โหได้แบบเรียนรู้หลายๆอย่างว่าการทอดหมูมันไม่ได้ง่ายหนูไม่ได้ขายแค่หมูทอดอย่างเดียวนะคะหนูนึ่งข้าวขายด้วยค่ะอันนี้พีคสุดอยู่ลำปางใช่ไหมคะตากับยายเป็นคนนึ่งข้าวให้ตลอดแล้วพอมาอยู่ที่นี่หนูก็ลองนึ่งเองอะค่ะเราก็ไม่รู้ใส่น้ำน้อยใส่น้ำมากคือเวลาเราใส่น้ำตรงข้าวน้ำมันจะเกินมานิดนึงหนูก็มองว่ามันสวยดีแบบว่าอย่างนี้แหละเดี๋ยวข้าวออกมาสวยชัวร์แน่ๆแล้วพอแบบข้าวนึ่งออกมาเสร็จข้าวแข็งแบบ กัดเป็นเม็ดๆอะค่ะเอาจริงๆก็ขาดทุนอะเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้เป็นมืออาชีพแล้วเราก็ไปทำแล้วเราก็ไม่ได้แบบศึกษาอย่าง เต็มที่แต่หนูก็แบบขนาดตอนแรกๆขาดทุนนะคะหนูก็ขายบักบันขายมาได้เป็นเดือน2เดือนเลยนะคะ ก็ได้กำไรมาประมาณวันละ 300-400 ค่ะก็ถือว่าโอเคสำหรับหนูในตอนนั้น เมื่อเราย้อนมองอดีตที่ผ่านมาค่ะเมื่อก่อนหนูก็ไม่เคยคิดจริงๆว่าหนูเป็นคนขยันอะไรเงี้ยค่ะพอเรามองในอดีตที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขยันจริงๆนี่ยอมรับเป็นคนที่แบบว่าคิดวางแผนแล้วก็ทำเลยอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้ต่อให้เราไม่ได้เป็นนางแบบไม่ได้ทำงานในวงการหนูก็พยายามที่จะหางานอื่นทำเนี่ยค่ะ